การยักยอกทรัพย์มรดกคืออะไร มีโทษอย่างไร มาฟังทนายโอกันครับ การที่ผู้จัดการมรดกหรือทายาทคนใดคนหนึ่ง กระทำการทุจริตนำทรัพย์สินที่เป็นมรดกของผู้ตาย ไปเป็นของตนเองหรือของผู้อื่นโดยมิชอบ โดยมิได้รับความยินยอมจากทายาทคนอื่นทำให้ทายาทคนอื่นได้รับความเสียหาย ตัวอย่างพฤติกรรมที่ถือเป็นการยักยอกทรัพย์มรดก ผู้จัดการมรดกโอนทรัพย์มรดกให้ตัวเองแต่เพียงผู้เดียว หรือโอนให้ทายาทคนใดคนหนึ่ง โดยไม่แบ่งปันให้ทายาทคนอื่น ซ่อนเร้นหรือปกปิดบัญชีธนาคาร ทรัพย์สิน หรือผลประโยชน์ทางธุรกิจของผู้ตาย เบิกถอนเงินจากบัญชีของผู้ตายทั้งก่อนและหลังเสียชีวิต โดยไม่ได้แจ้งให้ทายาทคนอื่นทราบ ขายหรือโอนทรัพย์สินมรดก โดยไม่ได้รับความยินยอมจากทายาททุกคน ใช้ทรัพย์สินหรือเงินมรดกเพื่อประโยชน์ส่วนตัว โดยไม่เกี่ยวข้องกับการจัดการมรดก ผลทางกฎหมาย ความผิดอาญา ผู้กระทำความผิดอาจถูกดำเนินคดีอาญาฐานยักยอกทรัพย์ โทษจำคุกและปรับ หากผู้จัดการมรดกยักยอกทรัพย์จะมีโทษหนักกว่าการยักยอกทรัพย์ธรรมดา มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี และปรับไม่เกิน 100,000 บาท ตามมาตรา 354 ประมวลกฎหมายอาญา เสียสิทธิการรับมรดก ทายาทที่ยักย้ายหรือปิดบังทรัพย์มรดก จะถูกกำจัดไม่ให้ได้รับมรดกเลย เพิกถอนนิติกรรม ทายาทสามารถฟ้องต่อศาลเพื่อเพิกถอนการโอนทรัพย์มรดกที่กระทำโดยมิชอบด้วยกฎหมายได้ มาตรากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการยักยอกทรัพย์มรดกในประเทศไทย มีทั้งทางอาญาและทางแพ่ง ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดและมีเจตนาทุจริตหรือไม่
มีปัญหาปรึกษาทนายโอได้ครับ 099 916 6657 หรือช่องทางติดต่อใต้โปรไฟล์ครับ